สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับผม พี่น้องครับวันนี้ เดินทางไกล มาที่ บางปลาม้าสุพรรณบุรี พี่น้องครับมีพี่สาว เอฟ ซี ของช่องพูดจาภาษาวัว บอกว่า น้ำท่วม พี่น้องครับ ดูเอาเลยนั่นนะฮะนี่คือข้างคอกหน้าคอกเลยนะครับ น้ำขังเต็มไปหมดเลยไม่มีที่เลี้ยงวันนี้ก็เลย นะฮะ ตามพูดจาภาษาวัวเนี่ยครับ มาช่วยขายวัวให้หน่อยไม่มีที่เลี้ยงแล้วเนี่ยฮะคอกก็อยู่ตรงนี้นะพี่น้องนะ เนี่ยครับ เอาละครับก่อนไปดูเนื้อดูตัวบอกพิกัดก่อน นะฮะบ้านเลขที่ห้าหมู่ที่หนึ่ง ตำบลตะค่าอำเภอบางปลาม้า จังหวัด สุพรรณบุรี นะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์หกสาม สามเจ็ดห้า สามสามห้าสอง พี่สร้อย นะครับผม <coughs> เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรที่หน้าจอให้นะครับวันนี้พี่สร้อยบอกว่าขอไม่ออกสื่อแล้วกันแต่ว่าเบอร์โทรเป็นเบอร์ของพี่สร้อยนะครับพี่น้องสนใจวันนี้มีทั้งราคาแยก แล้วก็ราคายกทั้งหมดทั้งมวลวันนี้รวมแม่ลูกคู่แม่ลูกแล้วเนี่ยแล้วก็สวยๆแบบนี้พี่น้องครับทั้งหมดสิบตัว เดี๋ยวผมให้ดูราคาแยกก่อนนะครับราคารวมเดี๋ยวเราดูกันช่วงท้ายคลิป เอาละครับไปดูตัวแรกกันเลยครับ เอาละครับผมมาดูตัวแรกกันเลยเนี่ยแหละฮะวันนี้ที่จะให้พี่น้อง ได้ไปแบ่งไปเลี้ยงนะครับวัวโครงสร้างสูงใหญ่ สายลูกกระทบแบบนี้แหละครับพี่น้องครับตัวแรก เป็น แม่กระทบนะครับผมส่วนสูง น่าจะหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบวกได้ตัวนี้บอกต่ำๆไว้ก่อนพี่น้องอาจจะถึงหนึ่งร้อยหกสิบนะครับผมสำหรับสายกระทบสายสูงใหญ่ นะฮะ เนื้อตัว ประมาณนี้ต่อยอดด้วยบาร์มัน พันแท้เลือดร้อยพี่น้องครับลูกออกมาสวยๆทางนั้นนะฮะอย่างที่ผมได้ทำ คอนเทนต์ไปเมื่อตอนล่าสุดนี้ที่ผมไปเยี่ยมคอกนั้นก็คือลูกกระทบล้วนๆแล้วแกก็ ผสมพ่อพันธุ์ดีๆเข้าไปลูกออกมาเนี่ยสวยมากๆพี่น้องครับตัวนี้มีลูกมาแล้ว สามตัว นะครับผมตัวที่สี่ ผสมแล้วนะครับอยู่ในท้องเนี่ยแหละครับแต่ว่า รอ ผ่านรอบ นะครับผม ผสมเจ้าการเมืองเข้าไปนะครับของลุงชาวฟาร์ม ผสมเมื่อวันที่ห้าตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมานี่แหละครับพี่น้องครับ นะฮะ เอาละครับวันนี้เปิดคู่กับ ลูกของเขา นะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูลูกครับผม พี่น้องครับนี่คือลูกของเขาพี่น้องเอ๋ยดูเอาครับผมโอ้โห เนื้อหนังหนามากพี่น้องตัวนี้เป็นลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง นะฮะเพศเมียอายุห้าเดือน พี่น้องดูเอานะครับอายุห้าเดือนนะครับผม <coughs> ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง มีใบมีหลอดให้นะครับตัวนี้คือไปจด F ได้เลยไปจดเป็น เอฟ หนึ่ง ได้เลยนะฮะเพราะว่า เกิดจากพ่อเลือดร้อยนั่นเองนะครับผมแม่ก็เป็นลูกกระทบอินดูบาซินนะฮะตัวนี้นะครับเนี่ยฮะดูหน้าดูตาชัดๆเลยนะครับเป็นวัวเทาแดงพี่น้องครับนั่นนะฮะ สี เม็ดสีออกเทาๆแดงๆนะครับเนี่ยฮะ นะครับเครื่องสีแดงใบหูสีแดงนะครับตัวนี้แม่ลูกคู่นี้ บอกไว้แค่ หกหมื่นห้าพัน บาท พี่น้อง แม่ผสมแล้ว ใส่การเมืองเข้าไปของลุงเชา นะครับขายคู่กับลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ตัวเมียอายุห้าเดือน หกหมื่นห้าพัน บาทพี่น้องหาไหนไม่ได้ช่วงนี้ราคาวัวลงเยอะมากนะครับราคานี้ก็น่าจะสมน้ำสมเนื้อกันละครับพี่น้องครับเนี่ยฮะ แม่นี้ ครบเครื่องเหมือนกันนะครับผม นะฮะใบหน้าดำหูดำเพศดำสนิทนมสี่หัว นะครับไม่มีตำหนินะฮะวัวลูกกระทบก็จะโครงสร้างแบบนี้แหละครับหาอ้วนๆหาดูยาก แต่แบบนี้พี่น้องครับส่งลูกสวยๆทุกตัวเลยตัวข้างๆนี่ก็ลูกของเขานะฮะเดี๋ยวผมให้ดูราคาทีหลังนะครับผมเอาละครับไปดูตัวต่อไปกันครับ ครับผมมาถึงคิวแม่ลูกอีกคู่หนึ่ง พี่น้องครับตัวนี้ ส่วนสูงก็หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกได้ตัวนี้นะครับ สี่สิบห้าปลายๆนู่นนะพี่น้องครับนะฮะ ตัวนี้ มีลูกตัวแรก นะครับลูกเป็นตัวผู้ นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูแม่ก่อนนะฮะแม่เขาเนี่ยบดครบเครื่องเหมือนกันนะครับตัวนี้จะออกบามันเยอะแล้วนะครับหูเสมอกับใบหน้านะครับคอมีลายนิดนึงพี่น้องครับนมสี่หัว ชัดเจนนะครับไม่มีติ่งนะครับผมเครื่องเพศสีดำสนิทเลยนะฮะแข้งขากระทู้ขาโครงสร้างร่างกายเป็นแบบนี้พี่น้อง วัวมีลายนิดนึงนะครับหู อ่ามี มีรอยแหว่ง มีรอยแหว่งนิดเดียว <laughs> โอ้มีรอยแหว่งนิดเดียวพอดีผมตกใจหมาพี่น้องครับ นั่นนะฮะแล้วผมให้ดูลูกนะครับเดี๋ยวกลับมาดูราคาพี่น้องครับนี่คือลูกของเขานะฮะ ลูกอายุประมาณหกเดือน นะครับผมเป็นลูกชายของ เอส เค ห้าเก้าสี่ พี่น้องครับอายุประมาณหกเดือนตัวนี้สะดือจะมีตำหนินิดนึงนะครับอันนี้บอกตามตรงนะไม่โกหกกันครับผมใบหูดำจมูกดำนะครับอายุหกเดือนนะครับผม แม่ลูกคู่นี้ เปิดราคาไว้แค่ หกหมื่น บาทพี่น้อง นะฮะเนี่ยครับแม่สถานะคือท้องว่างอยู่ นะครับผมแต่เจ้าของวัวบอกว่าใกล้ที่จะเริ่มเป็นสัตว์แล้วนะครับนะฮะ เอาละครับคู่นี้ หกหมื่น บาท แม่ลูกนะครับ ครับผมลำดับต่อไปมาถึง สาวสวยแล้วครับพี่น้องครับเป็นสาวท้องแรก นะครับผม ออกบาเล่บาเล่หน่อยพี่น้องตัวนี้เนี่ยแหละฮะจมูกดำ นะครับ ใบหน้าใบหูจะมีเชื้อชาโลเล่อยู่นะครับ นี่ฮะ สถานะตอนนี้คือท้องแล้ว เจ็ดเดือน นะครับ ใส่วีโก้สองล้านพี่น้องครับเพศดำแดงนะครับนมสี่หัวไม่มีติ่งนะครับผมแข้งขาดีตัวนี้เนื้อตัวดีเลยพี่น้องครับ ถือได้ว่าเป็น บาเล่ที่สวยอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมแต่วัวมีเขานิดนึงนะนะครับจมูกดำเพศดำแดงท้องวีโก้สองล้าน นะครับผมเจ็ดเดือน ตัวนี้คงไม่ต้องบอกนะครับประกันท้องแน่ๆแล้วครับตัวนี้นะฮะ วัวตัวนี้อายุยังไม่ถึงสองขวบนะครับพี่น้องครับวัวอายุแค่ยี่สิบสามเดือน เนี่ยครับใบหน้าชัดๆเต็มๆของเขามุมนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ นะฮะมุมนั้นผมไปยืนถ่ายไม่ได้ครับพี่น้องครับกลัวตกน้ำ เนี่ยครับใบหน้ารูปร่างแข้งขาดีนะครับตัวนี้ถือว่าสวยสมส่วนเลยละครับตัวนี้นะฮะ ราคาวันนี้บอกไว้แค่ หกหมื่น บาท ประกันท้องชัวร์ๆนะครับวีโก้สองล้านนะฮะ เอาละครับ หกหมื่น บาทตัวนี้ถือว่าสวยเด็ดเลยนะครับผม ครับผมมาถึงคิวของ อนาคตพ่อพันธุ์ นี่คือลูกชายของทศพล พี่น้องครับ เจ้าทศพลก็ ของเสียตูนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าจำผิดก็ขออภัยนะฮะ เป็นของเสียตูนะครับอายุหนึ่งขวบ นะครับผมไข่ดำครึ่งใบ นะครับใบหูดำ ขลิบหูดำนะครับผมใบหน้าหล่อ อายุหนึ่งขวบนี่คืออนาคตพ่อพันธุ์คุมฝูงได้เลยนะครับ นะฮะแม่เกิดจากแม่ลูกกระทบตัวนั้นแหละครับตัวที่พี่น้องจะได้เห็นราคา ในในช่วงต่อไปเนี่ยแหละครับ นะฮะ ตัวนี้ราคา คุมฝูง บอกไว้แค่ สามหมื่นสองพัน บาทพี่น้องส่วนสูงประมาณสัก เหยียบเหยียบร้อยสี่สิบได้แล้วครับเนี่ยฮะท้ายสูง วัวยืนอยู่ในสภาพพื้นดินที่มันลาดเอียงนิดนึงนะครับจริงๆแล้ววัวไม่ได้หลังแอ่นหลังอะไรนะครับผมแต่ว่าพื้นดินมันเอียงเฉยๆนั่นนะฮะเนี่ยครับถ้าพี่น้องได้เห็นนะครับ เม็ดสีดีนะครับผมปลายลึงดำไข่ดำแข้งขาใช้ได้เลยบอกไว้แค่ สามหมื่นสองพัน พี่น้องครับอนาคตพ่อพันธุ์คุมฝูงตัวนี้ เอาได้เลยนะครับผม ครับผมมาถึงคิว กระทบสวยๆอีกตัวหนึ่งพี่น้องกระทบฮินดูเลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้โบ๊ทครบเครื่อง สภาพสวย สมส่วนเลยทีเดียวนะครับ ลูกของเขาคือตัวเมื่อสักครู่เลยแหละพี่น้องนะฮะ แต่ว่าตัวนี้นะฮะปัจจุบันคือ ผสมผ่าน ไปแล้วหนึ่งรอบ เค เอฟ สี่เก้า แยกเพศ พี่น้องครับเน้นนะฮะแยกเพศ มีลูกคือตัวที่สองในท้องพี่น้องครับตัวแรกคือเนี่ยฮะลูกของทศพลเนี่ยแหละครับนี่คือลูกตัวแรกของเขานะฮะ นะครับใบหูรูปร่างโครงสร้างหน้าตาเป็นแบบนี้พี่น้อง นะครับตัวนี้โบ๊ทสวยครบเครื่องเลยนะครับเนี่ยฮะ ดูครับเพศดำสนิท ส่งลูกออกมาแดงเข้มเลยพี่น้องตำหนิไม่มีครับผมนมสี่หัวนะครับ ท้องแยกเพศ เค เอฟ สี่สิบเก้า ในส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บวก เปิดราคาไว้ที่ หกหมื่น บาท พี่น้อง ต่อรองได้ทุกตัวนะครับเนี่ยฮะ โครงสร้างดีเลยนะครับดูลูกตัวแรกของเขาเอาแล้วกันนะครับนั่นนะฮะที่อยู่ข้างๆกันนะครับ สวยไม่สวยดูเอาเลยนะครับ หกหมื่น บาทถ้วนพี่น้องตัวนี้ท้องแยกเพศครับผม เอาละครับมาถึง สายกระทบ อีกตัวหนึ่งพี่น้องครับ ตัวนี้ก็ ลูกกระทบเหมือนกันสูงตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบวกเลย อาจจะเหยียบเหยียบหนึ่งร้อยหกสิบด้วยแหละพี่น้องครับแต่ผมบอกต่ำๆไว้ก่อนนะครับผม ตัวนี้ สถานะตอนนี้คือท้องว่าง นะครับผมมีลูกมาแล้วหนึ่งตัวเป็นเพศผู้ นะฮะลูกของเขาก็อยู่ตรงนี้พี่น้องครับดมแขนผมอยู่เนี่ย เนี่ยฮะ สวยๆเนี่ยครับกระดูกแข้งขาใหญ่มากนี่คือลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง พี่น้องดู ดูแม่นะฮะนั่นนะครับแม่แล้วก็ส่งลูกออกมาแบบนี้พี่น้อง เค เอฟ สามหนึ่ง สายพัฒนา สายต่อยอดเอาโครงสร้างลูกกระทบใหญ่ๆมาบีดต่อด้วยบาร์มันเลือดร้อยพ่อพันธุ์ดีๆจะออกมาเป็นแบบนี้แหละครับพี่น้องครับอยากได้ตัวเมียก็ลองใส่แยกเพศดูถ้าอยากลุ้น อยากจะ ให้เป็นธรรมชาติก็ใส่รวมเพศไปอย่างเช่นตัวนี้แหละครับเนี่ยฮะอายุสองเดือน พี่น้องครับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะฮะเนี่ยฮะยืนแอคเลยนะครับเห็นกล้องไม่ได้เลยนะฮะหล่อมากพี่น้องนะครับวันนี้คู่แม่ลูกคู่นี้นะครับผมนี่คือแม่ของเขานะ เนี่ยฮะ หัวนมมีติ่งนิดนึงนะครับ นมมีติ่งนะครับผม อย่างอื่นไม่มีตำหนินะครับเพศดำหูดำนะครับ ลูกกระทบสูงใหญ่อยู่ที่นี่แล้ววันนี้บอกไว้แค่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับผมคู่นี้นะแม่ลูกนะครับ เนี่ยฮะ ลูกของเขาครับผม ห้าหมื่นเก้าพัน บาท เอาละครับผมมาถึง ตัวสุดท้ายตัวนี้ผมให้เป็น นางเอกของฟาร์มเลยนะครับ เนี่ยฮะยืน แดงแดงเข้มเข้มหนาหนาลึกๆอยู่เนี่ยพี่น้องนี่คือ บาร์มันลูกผสม นะครับ <coughs> ตัวนี้ ไม่ได้ตีเบอร์ ไม่ได้จด เอฟ สถานะท้องว่างเพราะว่า ลูกของเขา เกิดมาได้ห้าวันพี่น้องครับ ฝนตกกระหน่ำทุกวันเลยทำให้ตัวของตัวลูกเขาเองเนี่ยอยู่ไม่รอดครับพี่น้องครับหมอบอกว่าปอดบวม นะครับก็น่าเสียดายเหมือนกันลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ด้วยตัวนั้นยังสวยเลยนะครับพี่สร้อยบอกนะฮะ วันนี้เปิดให้พี่น้องได้ต่อรองนะครับในราคาท้องว่างบาร์มันลูกผสมใหญ่ๆหนาๆแดงเข้มใบหน้าสวยๆ ใบหูงามๆแบบนี้พี่น้องครับปาก จมูกดำสนิทขลิบหูดำ นมสี่หัวนะครับเพศดำสนิทเลยนะฮะ คอมีลายนิดนึงพี่น้อง ส่วนสูงประมาณน่าจะหนึ่งร้อยห้าสิบได้ตัวนี้ นะครับผม เปิดให้พี่น้องได้ต่อรองวันนี้ราคา หกหมื่นห้าพัน บาท นะครับผมเอาไปทำท้องเอานะครับเอาไปผสมเอาอยากได้ตัวไหนอยากได้พ่อพันธุ์ตัวไหนใส่เข้าไปได้เลยพี่น้องครับ นะฮะ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม เอาละครับพี่น้องครับ มาถึง ช่วงเวลานาทีทอง นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลสิบตัววันนี้ แม่ลูกสามคู่สามโคม นะครับหนึ่งอนาคตพ่อพันธุ์หนึ่งแม่ท้องอ่ะสองแม่ท้องนะครับผม แล้วก็บามันแดงตัวเมื่อสักครู่อีกตัวหนึ่ง รวมทั้งหมดแล้วสิบตัว วันนี้ถ้าพี่น้องสนใจจะเหมาจะยกคอก พี่สร้อยบอกว่า ลดให้ทันทีเลย หนึ่งหมื่น บาท พี่น้องครับจากราคารวม สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทวันนี้พี่สร้อยเอาแค่ สี่แสน บาทถ้วนพี่น้องได้วัว สิบตัวเห็นเห็นแล้วก็ ในท้องอีกแน่ๆแล้วท้องแล้วเนี่ยประมาณสองตัวแล้วก็ผสมไปแล้วอีกสองตัวรอผ่านรอบ พี่น้องรวมเป็นถึงสิบ น่าจะได้สิบสี่ตัว นะครับผมในราคานี้นะครับ นะฮะนี่ก็โดนทักทายด้วยเจ้าเจ้าที่นะครับผม ทั้งกระโตกกระตากนะฮะอาจจะได้ยินเสียงผมเบานิดนึงไม่เป็นไรนะครับ พิกัดวัวอยู่ที่อำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีพี่น้องครับเบอร์โทรติดต่อ ที่ผมขึ้นให้ตรงหน้าจอได้เลยนะครับอยากจะมาดูมาชมตัวจริงก็ได้แต่ตอนนี้ทางเข้าบ้านน้ำท่วมขังอยู่นะครับผมต้องจอดรถ ไว้ข้างนอกแล้วก็เดินลุยน้ำเข้ามานะครับทำได้หมดครับผมเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อพี่น้องเกษตรกรพูดจาภาษาวัวไปทำให้ได้หมดทั่วประเทศเลยถ้าพี่น้องเดือดร้อนแบบนี้อยากจะขายวัวจริงๆนะฮะติดต่อพูดจาภาษาวัวเข้ามายินดีไปทำให้นะครับผม เอาละครับผมเหมือนเดิมเลยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัวได้หาวัวดีๆวัวสวยๆวัวราคาถูกๆแบบนี้มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี อยู่เป็นประจำเช่นเคยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ